ค่ะพี่น้อง หลังจากอัน ที่ถ่ายคลิปไอ้ ดอกต้นแก้วมังกรให้เบิ่งแล้วมื้อนี้อันไอ้ทิดมุกเราตัดหญ้าได้เกือบเรียบร้อยหมดแล้วแม่ติ๊กเลยมาถ่ายอันสวนหลังบ้าน ก่อนที่เฮาสิเบิ่งสวนหลังบ้านแม่ติ๊กก็เลยมาให้เบิ่งมะม่วงหาวมะนาวโหมันดกหลายมันบ่มีผู้กินซอย <coughs> นี่แหละค่ะไอ้ที่แม่ติ๊กว่าถึงแต่แม่เผิงแม่เผิงอยู่นั่นแม่ไอ้ ห้างเผิงอยู่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนี่แหละค่ะถ้าแฟนๆ เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นจำได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่ติ๊กสิพาไปเบิ่งห้างเผิงเพิ่นได้อจ้ะ เมื่อนี้อันมะม่วงหามะนาวโหแม่ดกบ่มุเจ้าว่า บ่ได้เก็บไปขายเลย เจ้าบ่ได้เก็บไปขายเลยแม่ ส่วนมากจะเก็บไปฝากผู้นั้นผู้นี้อยู่แต่เก็บไปฝากก็บ่หวาดบ่ไหวก็กินบ่ทันคือเก่า มันดกคักไหมค่ะเนี่ยถ้าไอ้ มันได้ฟันออกมันล่ามออกมาทางฟุตบาททางเดินสวนแม่ยายติ๊กไหม เนี่ยแม่ยายติ๊กก็เลยได้ฟันออกเมื่อแม่ยายติ๊กสิพามาเบิ่งห้างเพิง ก่อนสิไปลงเบิ่งสวนที่ถูกตัดไอ้ที่ตัดหญ้าออกแล้วค่ะ เพิ่นอยู่ในนี่แหละค่ะ อืมอืมอืมเดี๋ยวเด้อแม่ยายติ๊กหาห้างเพิ่นให้เบิ่งก่อน เอาเพิ่นไปอยู่หม่องใดล่ะเห็นแต่ห้างแม่ โอ้เขาว่ามันเพิ่นสิอยู่ บ่เห็นค่ะเห็นแต่ห้างล่าง ห้างล่างเลยค่ะเขาว่ามันเล่าอยู่นี่อยู่แหม มึงใส่เบิ่งห้างล่างแล้วค่ะ เพิ่นกินน้ำหวานแล้วเพิ่นก็ไป บ่มีหอดเพิง ท่านมีน้ำแล้วค่ะเดี๋ยวจะใส่เบิ่ง นี่ค่ะห้างล่างเพิ่นเดี๋ยวเจออะไรติดหมกเพิ่นมาโอ้ย ที่ได้ห้างล่างเพิ่นค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ อืม เนี่ยค่ะเพิ่นอยู่นี่ล่ะแต่ว่าแม่ยายติ๊กก็ไปปรากฏว่าเห็นเผิงหลายหลายเด้เพิ่นสิไปอยู่ ตรงไหนเนาะบัดนี้ ช่วงนี้อาจสิอันมื้อนี้ประมาณบ่ายบ่ายสองนี่แหละค่ะช่วงนี้แต่ว่าอัน อาทิตย์มันกำลังสิตัดหญ้าแล้วอัน อันท่อนี่ก็อันบ่ทันได้เอาหยังลงเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นฝนแล้วก็ฝนหึ่มๆเลยบ่ทันได้สิเอาหยังลงปานใด บ่อ่อนบ่ทันเอาหยังลงค่ะ รอยฝนสีเบาๆลงแหน่ก็สิหา ผักมาปลูกจำได้บ่ค่ะท่อกับอัน เสา ให้น้องเพิ่นเอามาลงให้ อันนี้ก็สิแม่นอัน เห็นเบี้ยมันอยู่อัน หมองแปลงผักก็เลยเอามาลงค่ะเป็นถั่วผู้ มันนะคะตัดอยู่บ่ทันได้แล้ว อาทิตย์มุกเพิ่น ตัดตกแต่งกิ่งต้นอันนี้มันต้นมังมังคุด นี่คือสวนหลังบ้านแม่ยายติ๊ก คันแฟนๆเอ่อผู้ติดตามแม่ยายติ๊ก เอฟ ซี ก็สิเห็นว่าสวนบ้านแม่ยายติ๊ก สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ นี่เพิ่นกำลังตกแต่งกิ่งอันบักม่วงบอกเพิ่น ตัดแต่งกิ่งแบบอ่า กระทะเนาะค่ะ กระทะ ขวมกระทะหงายคือเอาตัวเทิงออกกับตัวล่างออกบ่ให้มันขึ้นสูง ตัดแต่งกิ่งบักม่วงไอ้โชคอันนั่นอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะสวนหลังบ้านเมติกกำลังสิ เรียบร้อยก็ยังอยู่ฝั่งทาง นิดหน่อยค่ะฝั่งทางนี่เหลืออยู่นิดหน่อยก็สิแล้ว ไม่ยึดที่ว่าอีกบ่โดนเลยก็สิได้ตัดอีกเนี่ย นะคะมันขึ้นไว้ไว้มันช่วงฤดูฝนฝนตกปั๊บก็ขึ้นเป็นว่าขึ้นเลย พอแจเพิ่นหยุดตัดแป๊บนึงกับเพิ่นก็มาตัดแต่งกิ่งมะม่วงมะม่วงให้เลยค่ะ นี่มะม่วง ตัดบ่อยมันขึ้นสูงไว้นี่ติ๊กสอนเพิ่นตัดแบบ ส่งกระทะขวมกระทะหงายบ่อยบ่ให้สูงค่ะเอาล่างออกกับบนออกน้ำค่ะ นี่นะคะคือสวนหลังบ้านเมียติ๊ก เดี๋ยวตัดเพิ่นตัดนี่แหละเสเพิ่นไปแต่งกิ่งไอ้ต้นมะม่วงหางมะนาวโหอยู่เพราะว่า มันมันยางยากเดี๋ยวเสเพิ่นพอไปตัด
ต้องแซะตกกลางออก มันจะยาก
อาทิตย์มึงเราเฮ็ดให้มีดเพิ่นคมคมเข่าคักเข่าเนี่ย เนี่ยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็เอาใบมันเข้าไปข้างใน เงามันเลยก่อมันลำต้นมันหมอง มันเลยพอเป็นปิดเป็นปุ๋ยหมักต่อไป เดี๋ยวเราก็สิเอาอันปุ๋ยหมักเข้ามาเทลงหรือถ้ามีช่วงนี้มันหาปุ๋ยคอกบ่ค่อยได้ถ้าได้ปุ๋ยคอกแล้วไม่ยติก็เสียมาลงต่อเลยค่ะพอบำรุงเพิ่น นี่คือการตกแต่ง ตัวเทิงๆเอาออกอีกนั่นตรงหัวตัวนี่ ยิงเก่าๆนี่เย้ยออกจ่อย ว่าสิแสะออก
แซะไม่ให้
เออเอา แสะแสะแสะกิ่งมันซื้อๆบ่ได้ให้ล่ำมันออกเออเฮ็ดไป อืม ให้เพิ่นบางๆเออแสะไอ้
มันก็สวย
ลิกิ่งมันเสาะกิ่งมันออก บ่อยมันหนาเนาะค่ะ นี่แหละคือสวน การดูแลเขามีติ๊ก ก็อาศัยตัวเองน้ำแน่ก็อาศัยคือเฮาเฮ็ดบ่ไหวเฮาก็จ้างเพิ่นมาเฮ็ดซอยแน่อาศัยแรงงานเพิ่นนำ เพิ่นเขามาช่วย มาเบิ่งต้นบักฮุงแม่ใหญ่ติ๊กมีต้นเดียวเลยค่ะ ดกดกมันพันธุ์อีหยังบ่มันนั่นขึ้นมาเองเด้อจ้ะนี่ ต้นนี่ กินอันชอบอันซื้อบักม่วงสุกตามห้างมากินแล้วก็ เอาเม็ดมันมาหว่านมันเลยขึ้น ดกดกมั้งค่ะ พอได้ตำ ดกคักดกแน่ คุงก็อยู่นี่ละ อ่ะบักม่วงอันนี้ต้นที่สองอันพันอัน อันมะม่วงเอ้ว่าบักม่วงเอียกอันชั่วกันนั่นจ้ะ มันมีหน่วยอยู่ตัวนี้หลายอยู่แม่บ่รู้ว่าบักม่วงเจ้าของอันบ่ได้มาสังเกตเบิ่ง
โอ้ยแต่ว่า
ว่ามัน <laughs> บักม่วงดกคักเลยซอเลยล่ะซอออกน้ำแน่ ซอเลยบักม่วงข้างในก็ดกซอซุ่มซุ่มบ่มีหน่วยนั่นออกบางให้มันบางๆ เออ
ก็หนังปลูกมันแม่นี่
เก็บออกมาดังปูก็คือบักม่วงอ่ะล่ะ โยนออกมาไว้เลยไว้ถ้ากินเอออย่าโยนกับปลาเด้อ ซอเบิ่งเออ
มันต้องได้แนมงากัน
บักม่วงดกไหมคะ โชคอันนั้นหมดไปว่าหันพุ่นก็ขึ้นดอกอีก
เป็นหมาก
เป็นดกอยู่ค่ะแต่ว่าเราบ่ได้สังเกตเบิ่งว่ามันมีแต่ใบมัน
ไปมันหลายกว่า
ยามลงมาสวนบ่ได้เห็นแม่ติ๊กบ่ได้เอาแว่นตามาไหมจ้ะ
ได้ไม่คิดว่าดี
คุณข้างในก็หลายอยู่ ตาแม่ติ๊กบ่ดีก็ต้อง เออเพราะมันใส่แว่นตามาเบิ่งคักให้เขาตกแต่งกิ่ง หน่วยหลายอยู่จ้ะหน่วยหลายหลายดกอยู่ คือคือถ้าเขาตัดนี่แล้วเขาก็สิบ่ได้เขามาอีกก็เลยสิให้เขาตัดเลยจ้ะ ตัดตกแต่งกิ่งเขาก็ต้องบอกเพิ่นเอาน้ำ เออนั่นแหละเอาออกเลยมุกข้างล่าง ดกอยู่จ้ะเริ่มเริ่มเป็นดอกก็มีค่ะ เริ่มเป็นดอกไม้ก็มี แล้วก็สิแต่งกิ่งไปเลยบ่เป็นหยังดอกสิมันเป็นดุดกแล้ว นี่มากิ่งมามาทางทางทางที่ไหนล่ะมุกมากิ่งนี่ทางนี่ทางหน้านี่บ่มีหน่วยเลยนี่ บ่อยากให้มันหนาเกินไป
บ่เท่านั้นก็สิได้
เออนั่นแหละมาทางพี่บันทางเทิงนี่ละ แต่ห้ามาเอาทางเทิงนี่ออกมุก แต่ว่าให้ระวังหน่วยมันนี่ล่ะนี่นี่กิ่งนี่มาฟังทางนี่ นี่ นี่ละ
แนมมาแล้ว
เออนี่แหละเออนี่แหละ โอ้ย
ไว้บ่ได้
จ้าจ้าเออ ตบมือ เออเจอโอ้มันเป็นยังหน่วยนั่นมันโอ้ยออกมานั่นมีหน่วยดีๆก็มีต้องเบิ่งละ เก็บไปกิน เออนั่นแหละทางในมันนั่นแหละมันเห็น ให้ไอ้ที่มงมาอันตกแต่งอันทางอันข้างอันมะม่วงหางมะนาวโหก่อน แต่ว่าเฮาก็สิยัดเข้าไปข้างในแล้วมันเป็นหนามเลยจ้ะ มันยากยาก แซ่ตรงเออแซ่ไปเลยคล้ายๆกับเอาให้เกลี้ยงเล่นไหมแต่ว่ามันเออ ว่ามันเกลี้ยงมันต้นได้เกลี้ยง
ยังว่าต้นอยู่
<laughs> อันโนกดกมาพี่น้องเอ้ยมึงนะ ดกให้ ถ้ามันสั่งเบาหวานเนาะเขาว่าเป็นผลไม้ที่หวานหวานคล้ายๆหมากองุ่นเนาะคือสิแซ่บ นี่มันออกเปรี้ยวแห้งโพดกินก็บ่ไหว
ครับตาผิด
รับตาคือว่าแต่ว่าคุณประโยชน์วิตามินซีเพิ่นสูง เออนั่นแหละตกแต่งออกไปสั่นน่ะล่ะ
มันบ่ฟันง่ายที่ตัวบกม่วงเลย
<laughs> ยัดเข้าไปข้างในเด้อ เอาอีกจะเบิ่นบ่ฟันล่ำเด้อเออ ตกแต่งให้มันบางๆออกไป
ชุ่มย่อยๆเนี่ยมันออกเราเนี่ยตัดหยาตัดยาก
นี่อันห้างห้างเผิงของแม่ยายติ๊กเพิ่นหนีไปแล้วเพิ่นกินน้ำหวานนะฟันเลยจานแต่ล่างมัน
ห่างมันห่าง
อ่ามันห่างแล้วล่างห้างมันไปแล้ว ฟันเลยมุกเออ ไว้ตกแต่งออกเอาไป งานนี้ฟันจริงรวดแล้วเออเอาฟันฟันรวดฟันจำรวด
มันต้องห้อนก่อน มันต้องห้อนตะไป
ยัดยัดเข้าไปในในในเด้อมันถึงเหยียบได้น้ำ เพราะว่ามันใกล้ฟุตบาทหมองเฮายางมันยางยากแต่ว่าอันตรายอยู่น้ำ เอาม่วงหามะนาวโหเพิ่นเป็นน้ำมาได้จ้า ไอ้ทินเมืองเรากำลังทำการตัดกิ่งทางมันโดออกมาถนนฟุตบาทข่อยแต่ว่ายัดเข้าไปทางในเลยทางพุ่นเลย ไปเลยตัวนี่คือต้นที่สองมีมุกพญายไอ้ทินมุกห้องกำลัง ทำการ
เป็นระดับ
ดกคักไหมจ้ะ เนื้อมันแข็งเป็นแข็งแข็ง
แล้วก็เปรี้ยว
แต่ว่าเฮาเอาไปตำใส่อันผู้ใดอันอยากลองมันก็เอาไปตำได้เด้อจ้ะตำใส่กุ้ง เฮ็ดแบบกุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าใส่ตัวนี้ตำแหมซั่วซั่วกุ้งสิก็ได้ซั่วกุ้งซั่วปูได้หมดเลยจ้ะมีติ๊กเฮ็ดลองมึงแล้ว ใส่น้ำตาลปึกหน่อยนึงแล้วก็ ขันยันมันเปรี้ยวก็ใส่สีหลายๆเฮาซิมมันมักพอดีนั่นแหละจ้ะ แซ่บจ้ะมันเป็นยา แนวม่วงหามะนาวโหเฮา นี่คือต้นที่สอง แล้วแต่งกิ่งไว้ถ้ากินนะจ๊ะ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยผมมาเสียดายมะม่วงหามะนาวโหเสีย อันเจ็บไปขายก็ได้ขายอยู่นี่สิประมาณยี่สิบบาทพุ่นเด้จ้ะกิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งแต่ว่าบ่ได้เอาไปลงตลาด ปลูกไว้แต่กินเจ้าของบ่ได้มีเวลาไปขาย
นี่ละจิเอาดอกเอาไม่นี่ละจิพักเก็บเอา
เออไอ้ทินพวกเราสิเก็บไปขายอยู่ว่าซั่น
เก็บไปกินนี่สิละพ่อค้า
นี่เสียดายเนาะนี่แม่เป็นพวงเป็นพวงอยู่นี่แม่ เพิ่นตัดแต่งกิ่ง กระล่างออก มาเบิ่งเด้อพี่น้องมะม่วงหาวมะนาวโหบ้านแม่ยายติ๊ก ไม่อยากให้อันซุ่มมากินเพิ่นมากินไหมมาหลายคักหลายแน่ให้ กินบ่ท่าน เป็นแล้วเป็นอีก เอ๊ห้างเพิงขอย้ายไปอยู่ใส่เนาะ
เลี้ยวมันโดน
แต่ว่าคิดว่าสิมาอยู่อยู่เด้เนาะกลับขึ้นมาอยู่เด้เนาะ
มาให้เราขึ้นมา
เมื่อไหร่จ้ะมันดกคักอีหลี ดกงามสีนี่แดงเป็ดแลด วิตามินซีก็สูงต้านระงับสารพวกมะเร็งไหม
ยัดเข้าไปนะที่เก่า
เบิ่งค่ะเพิ่นสุก นี่คือหน่วยสุกของเพิ่นมันสีแดงแดง มันว่ามีผู้กินนะจ๊ะ กินกับว่าท่านดอก
ปลูกไว้เพื่อความสวยงาม
โอ้ยปลูกไว้นี่เห็นไหมจ้ะมึงดูความถ้าสมมติว่ามันหวานนี่คือจังองุ่นนี่คือสิแซ่บคัก อันนี้มันเปรี้ยวคักปวดนะ จนมันสุก นี่แหละค่ะตัวยิ่งสุกยิ่งยิ่งยิ่งวิตามินยิ่งสูงนี่ ไม่ใช่ที่กับทั้ง เทียดน้ำพริกกินกับกับทั้งเอาไปตำ โอ้ยอยากให้พี่น้องพูดมากินเนาะ
มีแดงสุดๆต้นนี้ก็แล้วนะมาคนนั้นมาถ้าเขามาก แล้ว
อันบักฮูมันกระดูกหายนะจักข่อยสิว่าจังไหนมึงนะจะได้เก็บออกก่อนหักออก จับสุนไว้สุดอันนี้รถ
อ๋อสวยงามแล้ว โอ้
จักสิว่าจังไหนเนาะค่ะ บักฮูพันอีหยังมาดูคักดูเนี่ยแต่เก็บออกก่อน นี่แหละเขาว่าสิเก็บออกก็เสียดาย มันก็ มันดกหลายมันก็บ่หน่วยใหญ่เนาะ ได้เก็บได้เล่มออก ไม่ที่สิเก็บมันออกไปหมดละ มันบ่ยอมขนาดขนาดมันหนามัน ดกคักไหมจ้ะ